สวัสดีครับ เอฟ ซี น้าสิงโตทุกท่านเลยนะครับ วันนี้น้าสิงโตเนี่ยมีไอเดียบรรเจิดขึ้นมาในสมองของน้าสิงโตนะครับ ว่าเราจะต้องมีห้องเชื่อมที่มันดูแบบมีสไตล์เก๋ๆไก๋ๆนะครับ แล้วก็ใช้วัตถุดิบที่มันไม่มีราคาแพงมากนะครับ เอามาทำให้มันเป็นสไตล์วินเทจนะครับปะปะแปะๆเข้าไปนะครับ มันจะได้เป็นสไตล์แบบที่น้าสิงโตชอบหรือเปล่านะครับไปครับ ไปดูกันเลยครับว่ามันจะเท่หรือเปล่านะครับ ไปครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ในทุกท่านเลยนะครับ วันนี้น้าสิงโตก็จะทำการรังสรรค์ อันนี้จะทำห้องเชื่อมเป็นอุโมงค์ลมนะครับ แล้วก็ทำให้มันสวยดูมี action ดูมีแบบมีคลาสสิก มีแบบสไตล์เมืองนอกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับว่าเราจะทำยังไงและจะทำแบบไหนนะครับ ไปครับ ไปรับชมกันเลยครับ
ครับเริ่มแรกเลยนะครับเราก็ทำการเชื่อมเหล็กเพื่อเอาไปทำโครงสร้างก่อนนะครับ เพื่อเราจะเอาตัวไม้เนี่ยไปแปะทำห้องนะครับ ก็ทำการเชื่อมเหล็ก แล้วก็ว่าเราจะเอาขนาดความยาวความสูงขนาดไหนนะครับ ก็ทำการเชื่อมเหล็กเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อให้เป็นตัวฉากที่เราจะเอาเป็นไม้เข้าไปแปะ เพื่อจะได้เป็นห้องวินเทจในสไตล์นะสิงโตนะครับ ไปครับไปรับชมกันเพลินๆกันได้เลยครับ ครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการอ่าพอทำโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราก็มาทำการ ตัดไม้เข้าไปแปะเลยนะครับ ไม้ตัวนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเขาเรียกไม้อะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่น้าสิงโตเนี่ยคิดว่ามันลายมันสวยดีนะครับ ก็เลยอ่าเลือกเอาไม้แบบนี้นะครับ แล้วก็ราคามันถูกด้วยครับ แล้วก็ลายไม้มันก็เท่โดนใจน้าสิงโตนะครับ ก็เลยจัดมาเลยครับหกแผ่นเลยนะครับนะครับ เราก็ไปตัดตามรูปกันได้เลย
เป็นเป็น
ครับหลังจากที่เราแปะครบทุกด้านที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็มาทำการทาทาน้ำยาอะไรก็ไม่รู้นะที่โตก็ไม่รู้ว่าน้ำยาอะไรทางร้านเขาแนะนำมานะครับ
ไอ้สี่หกห้า
ทาแล้วมันจะเงาเงา
เอ้ามันไม่ใส
อย่างที่อาทิโตชอบนะครับ
เฮ้ยเคลือบใสไม่ขาวหรอก
ก็เรามาลองทากันเลยครับ
โกหกหรอกโกหกเอาไปคืน
เฮ้ย พี่ทำไมเราเขาข้าววะ
มันเคลือบใสมันไม่ขาวหรอก ต้องรอให้มันแห้งอ่ะลองดูก่อน เนี่ยทามาเท่าไหร่แล้วมันก็ใสไม่ขาวเลย
ครับพอเราทาน้ำยาเคลือบเงาเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาจัดเตรียมเรื่องพัดลมตัวดูดอากาศนะครับ เพราะว่าเวลาเชื่อมเนี่ยมันจะได้ไม่เกิดอันตรายกับคนเชื่อมนะครับ ครับพอเราจัดเตรียมพัดลมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาทำการใส่ในในช่วงที่เราเว้าเอาไว้แล้วนะครับ ตรงนี้นะที่โตจะใช้พัดลมเป็นตัวพัดลมตัวใหญ่นะครับ ก็พัดลมดูดอากาศทั่วไปนี่แหละครับ ใช้ไปสองตัวนะครับ ก็จะได้เกิดการดูดที่ดีนะครับ เพราะว่าเวลาเชื่อมอาร์กอนเนี่ย
ปัญหามันก็คือ
กลิ่นมันจะรุนแรงมากเลยนะครับแล้วก็จะทำร้ายปอดเราด้วยนะครับ
เห็นไหมต้องเอาไม้ออกจริงๆ
ก็ทำการ ป้องกันนะครับป้องกันคือดูดออกไปเลยนะครับดูดออกไปเลยนะครับ
เอาไม้ล่างออกอืม สิบไม้
ก็จะปลอดภัยกับร่างกายนะครับ
อ่ะ ไอ้น็อตเพิ่มหลายตัวอยู่
ก็เพิ่มความวินเทจอีกสักนิดนึงนะครับ ก็ทำการเอาอ่าพวกสติกเกอร์ที่เป็นแนวยุค เก้าสิบ นะครับ เอามา ติดให้มันดูพวกรูปรถที่เป็นยุคเก่าๆนะครับ ก็เอาเป็นอ่าเป็นตามสไตล์ที่น้าสิงโตชอบนะ ก็มาติดเพื่อฟาร์ม เอ็ก อาร์ สปาร์ตูดนะครับ ก็ประมาณนั้นครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น ความชอบส่วนตัวนะครับ ก็จะได้เกิด วินอ่าออกแนววินเทจแบบเชื่อมไปดูวินเทจไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นแนวย้อนยุคนิดนึงนะครับครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการเอาอุปกรณ์ตู้เชื่อม ตู้น้ำนะครับ ก็เอามาเทียบ เทียบวางให้แล้วก็จัดพื้นที่ว่าจะวางตรงไหนอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราทำการทำสายไฟเดินสายไฟใหม่นะครับ ก็เดินสายไฟเข้ามาใหม่แล้วก็เดินหลอดฟุงหลอดไฟให้มันดูสว่างไสว นะครับไปครับไปดูขั้นตอนต่อไปครับ ต้องขอขอบคุณลุงหนู งานช่างประดิษฐ์นะครับ ก็ทำทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัดไม้ทำกั้นห้องเชื่อมเหล็ก แล้วก็นี่ยังเดินระบบไฟได้ด้วยนะครับ ก็เก่งมากเลยครับ ลุงหนูการช่างครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ กับ งาน ดี ไอ วาย ทำห้องเชื่อมสไตล์วินเทจของน้าสิงโตนะครับ ก็ โคตรเท่เลยนะครับ ก็ดูประมาณนี้เลยนะครับ ก็ ลุงหนูเขาก็ทำการทำระบบไฟให้น้าสิงโตนะครับ มันสามารถเปลี่ยนได้สามสีเลยนะครับ จะชอบสีส้ม สีบลู สีขาวนะครับแม่ถูกใจจริงๆเลยครับ สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับ
สีสวย ครับเป็นไงกันบ้างครับ เอฟ ซี น้าสิงโตทุกท่านเลยครับกับการทำห้องเชื่อมของน้าสิงโตนะครับก็ เวลาทำห้องเชื่อมเนี่ยต้องมีพัดลมพัดลมที่ดูดอยู่ข้างหน้าเรานะครับเพื่อให้พวกฟันพวกอะไรเนี่ยออกไปจากตัวเราให้เร็วที่สุดเลยนะครับเพื่อจะได้เป็นอะไรที่ปลอดภัยกับร่างกายเรานะครับแล้วก็ทำให้มันดูแล้วก็ห้องเนี่ยทำให้มันดูเหมือนกับเหมือนเหมือนแล้วมีเป็นร้านตัดผมครับคือเป็นการดีไซน์แล้วก็ เอาแบบไม้แบบ ราคาราคาไม่แพงมากนะครับเอามาปะแล้วก็ทาวานิชเข้าไปให้มันดูเงางามนะครับก็เป็นอันว่าเป็นสไตล์วินเทจของน้าสิงโตนะครับก็เป็นอันว่าอืมดูเท่นะครับก็เอาไปปรับเปลี่ยนเพื่อนๆช่างทุกคนนะครับก็ลองเอาไปปรับเปลี่ยน แบบนี้น้าสิงโตทำก็ได้นะครับมีทางลมดูดนะครับเพื่อปลอดภัยกับปอดเรานะครับก็วันนี้น้าสิงโตไปก่อนครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้าสิงโตด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ